K and B Channel สวัสดีค่ะ FC ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ยายรอง วันนี้ดูทนายสมเกียรติบอกเรื่องราวเกี่ยวกับลุงพล มอบให้ทนายสมเกียรติ ฟ้องกลับคนที่ทำให้ลุงพลเสียหาย เรื่องพระพุทธชินราช เรื่องเงินบริจาคที่โอนเข้าบัญชี และทนายสมเกียรติได้พูดถึงทนายไพศาลที่เคยไปออกรายการถามสุดซอยกับคุณพอพาน ได้โทรมาขอโทษท่านทนายสมเกียรติ แล้วบอกว่าผมไม่ได้กลัวพี่สมเกียรตินะครับ แต่ผมขออยู่ข้างความถูกต้อง ผมก็เป็นคนมีศีลเหมือนกัน ต่อมาดูทนายตั้มคุยหลายเรื่องได้ความรู้ ได้แก่เรื่องคดีแมลงสาบ แอดไม่ทราบนะคะว่าแมลงสาบคือใคร แล้วก็ไม่อยากรู้ เพราะไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร ทนายตั้มพูดเรื่องเละเทะเหลวไหลของทนายและอื่นๆ แอดฟังทุกคลิปของทนายตั้มเลยนะคะ ดูข่าวลุงพลที่คุณรัชนี ผู้บริหารมาดี้พีชมาชี้แจงที่มีผู้ร้องเรียนว่าลุงพลพูดคุยสรรพคุณมาดี้พีชเกินจริง ในความเป็นจริงลุงไม่ได้ว่าอะไรผิดตามที่คนบางคนร้องเรียน และดีใจมากกว่านั้นก็คือ ลุงพลมอบอำนาจให้ทนายความของมาดี้พีชฟ้องดำเนินคดีกับบุคคลที่พูดจาสร้างความเสียหายให้ลุงพลและมาดี้พีช แอดเห็นด้วยทุกประการ แอดตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถอยหลังให้ใครแม้แต่ก้าวเดียว เดินหน้าตรงอย่างเดียว ถ้าทางตรงมันตันไม่มีทางออกก็เลี้ยวเอาบ้าง คำว่ากลับคำไม่มี เพราะเรายืนอยู่บนความเป็นจริง ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าใครมาสร้างความเดือดร้อนให้เราต้องสู้ค่ะ สาธุ ขอให้แอดถูกหวยสิบล้านร้อยล้านทีเถอะ จะเอาเงินไปฟาดปากไอ้กิ้งกือสักแสนสองแสน มันจะได้หยุดเห่าหอนสักที ความคิดนี้คิดมาจากทนายตั้มพูดถึงวิธีหาเงินของกิ้งกือนะคะ เมื่อเวลาที่ผ่านๆมาตามที่ทนายตั้มเคยรู้จัก พูดให้คนเสียหาย เพื่อให้ผู้เสียหายจ้างให้หยุดพูด แอดเชื่อนะว่าคนแบบนี้ถึงจะโดนคดีไปมันก็ไม่หยุดพูดหรอก ออกจากคุกมามันก็พูดอีก และแอดก็เชื่อว่ามีคนส่งเสียเลี้ยงดูมันอยู่ ที่มันไปรู้ความลับของใครต่อใครเอาไว้ ความลับที่เสี่ยงเสี่ยงเสียเสีย และอาจจะมีความผิดตามกฎหมาย ตอนที่แล้วแอดให้ชื่อตอนว่าคนชั่วลืมชาติ ก็อยากจะอธิบายนิดนึง คือ คนทำชั่วอยู่ แต่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี อ้างว่าทำเพื่อชาติ เพื่อสังคม เพื่อความถูกต้อง จะถูกจะผิด ก็อยู่ที่มันคิดเอาเอง แต่ตอนนี้อยากให้ชื่อเรื่องว่า เห่าเพื่อเรียกค่าปิดปาก ไอ้โน่นก็ผิด ไอ้นี่ก็ผิด คนบ้าโรคจิต เรื่องจ้างมันเงียบนะไม่ได้บอกว่าให้ลุงพลทำนะ แอดว่าแอดมีเงินเยอะๆนะ จะจ้างมันเงียบ เพราะรำคาญมัน สาธุ สาธุ ถูกหวยทีเถอะ ต่อมาจะอ่านคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะคะ จากตอนคนชั่วลืมชาติ คุณศิยา บอกว่าจิตใจพวกนี้มีแต่โกรธแค้น เพราะไม่ได้ดังใจ เลยทำทุกทางที่จะโค่นคนคนนี้ให้ได้ แอดก็ว่าจริงค่ะ คุณปุญญนุชบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณพูดถูก อิจฉาหลายก็ตายซะ คนที่เห็นคนอื่นได้ดีมีความสุข แล้วมันร้อน มันยากนักก็ไปตายซะ ที่แอดบอกว่าไปตายซะเนี่ยเนี่ยยังเบาๆแล้วนะ คือถ้าพูดหนักกว่านี้เนี่ย จริงๆแล้วแอดไม่อยากจะพูดให้มันหนักให้มันแรง แอดไม่อยากจะสาปแช่งคน เพราะว่าการสาปแช่งมันเหมือนการจองเวร แอดไม่อยากจองเวรใคร ถ้ามันทำไม่ดี ก็ให้มันไปตายซะ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา ก็แค่เนี้ย มันทำไม่ได้อะ มันอยากมายุ่ง แต่จริงๆแล้วนะแอดว่าไอ้พวกที่มายุ่งเนี่ย ไอ้พวกหางแถว อวตารมั่งอะไรมั่งประมาณเนี้ย ก็มา มาก่อความวุ่นวาย มาป่วน พูดง่ายๆ มาป่วน คนต่อมา คุณพิมพา บอกว่า เยี่ยมมากค่ะ เจ็บจี๊ดไหมล่ะ พวกปากดี ค่ะ คุณพิมพา จริงๆแล้วถ้าต่อหน้านะ บอกได้เลย เถียงสู้แอดไม่ได้หรอก แอดใช้เสียงข่ม จริงพวกเนี้ยมันเห็นแล้วมัน มันสุดทน คุณกุหลาบมอนนะคะ บอกว่าคนใจบาป บาป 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 คนใจบาป คนใจมารเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลี้อยู่พูดง่ายๆ ถ้าเราไม่สู้มันน่ะ มันได้ใจ มันเหิมเกริม ยอมมันไม่ได้หรอก คนพวกเนี้ย กฎหมายยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่จะจริง มันก็เอา เอาเรื่องมันไม่ได้ แต่มันต้องผิดจะจะก็เอาเรื่องมันได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่จะ จะไปเอาเรื่องมันก็เสียเวลาทำมาหากินเราอีกแหละ vivo phone อืม มันก็มาลงแบบรูปภาพที่แบบเสียๆนะแล้วมันก็บอกว่าลุงพลทนายอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าไม่ได้ว่าแอดนะว่าลุงพลว่าทนายนะอะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ย vivo phone น่ะคิดว่าน่าจะเป็นไอ ไอ อวตาร มันบอกว่าอัจฉริยะสู้สู้ เขียนผิดผิดถูกถูก ไม่รู้รู้หนังสือรู้หนังหาหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งก็ ไม่รู้กล้าเขียนหรือเปล่า กลัวสาบแช่งกลัวสาบส่งหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฟังหมดนะกล้าเม้นก็เก่งแหละ เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวมันเองแหละตัวอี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 กิ้งกือเองนี่แหละ อีเจ้าของเพจ vivo phone มันไม่ทำมาหากินไอ้พวกไอเนี่ย